เอาเรื่องหารร้อยก่อนจะได้ต่อกันนะครับหลังจากที่กฎหมายเลือกตั้งหารร้อยผ่านไปแล้วเนี่ยก็มีความเห็นบางส่วนนะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นวันนี้หนึ่งในนั้นคืออาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเมื่อวานเนี่ยอาจารย์สมชัยก็ออกมาชี้หกประเด็นที่จะเห็นได้จากหลังจากที่สูตรหารร้อยผ่านไปแล้วนะฮะไม่ขัดรัฐธรรมนูญวันนี้อาจารย์มาชี้อีกหกข้อครับอีกหกข้อที่อาจารย์เห็นหลังจากที่สูตรหารร้อยไม่ขัดรัฐธรรมนูญนะหกข้อที่ว่ามีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งอาจารย์บอกสภาผู้แทนราษฎรจะเหลือพรรคการเมืองประมาณไม่เกินสิบพรรค ไม่เกินสิบพรรคสองคือพรรคอันดับหนึ่งอาจจะมีสสในสภาถึงร้อยละ สี่สิบถึงห้าสิบห้า ของจำนวนสสทั้งหมดอันนี้ร้อยละนะฮะไม่ใช่จำนวนสสร้อยละ สี่สิบถึงห้าสิบห้า ของจำนวนสสทั้งหมดก็เกินครึ่งอ่ะ สามพรรคอันดับสองจะมีสสน้อยกว่าพรรคแรกกว่าครึ่งหนึ่งอันนี้ก็คล้ายกับที่อาจารย์สติธร วิเคราะห์ไปนะครับสี่พรรคอันดับหนึ่งนะฮะสามารถเลือกจับมือกับทุกพรรคที่เหลือ ยกเว้นบางพรรคที่ประชาชนผู้สนับสนุนไม่ประสงค์จะให้จับมือด้วย ห้าด้วยกติกานะครับที่ให้สวมาร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีเราจึงอาจจะเห็นการร่วมจับมือจัดตั้งรัฐบาลให้เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง เพื่อเอาสวออกจากสมการจัดตั้งรัฐบาลแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด และหกหากพรรคสองหากพรรคลุงสองพรรครวมกันได้ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเสียง จะเป็นการส่งลุง กลับบ้านที่สมบูรณ์แบบที่สุด นี่ฮะนี่เป็นหกข้อที่อาจารย์สมชัยชี้มาแต่ประเด็นคือมันไปอยู่ข้อห้าข้อหกนี่แหละที่คนสนใจบอกด้วยกติกาที่ให้สวเลือกนายก เราจึงอาจจะเห็นการร่วมจับมือจัดตั้งรัฐบาลให้เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าซึ่งตัวเลขสามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับถ้าเทียบกับตัวเลขที่อาจารย์สติธรบอกว่าเป็น safe zone เมื่อสักครู่มันเกินแน่ๆถ้าสามร้อยขึ้นไปเนี่ยปลอดภัยแน่อาจารย์สมชัยบอกเนี่ยอาจจะเห็นสมการนี้คือจับรวมกันให้เกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าและเอาสวออกไป นะเอาสวออกไปเพื่อให้มันจัดตั้งรัฐบาลได้แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะฮะและเนี่ยและอาจารย์ก็ชี้ต่อว่าและถ้าพรรคลุงสองพรรค นะก็คงจะหมายถึงรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐ รวมกันได้ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเสียงโอ้โหอันนี้ส่งลุงกลับบ้านส่งลุงกลับบ้านเลย นะฮะเออก็เป็นหกข้อที่ อาจารย์สมชัยชี้มาตรงส่วนนี้ก็รอติดตามนะครับแต่ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะผมเข้าใจว่าข้อหกเนี่ยหลายคนอาจจะลุ้นอยู่เหมือนกัน นะที่จะส่งลุงกลับบ้านหรือไม่อย่างไร รอดูนะฮะ เอ่อส่วนอีกพรรคหนึ่งนะครับที่ออกมาให้ความเห็นหลังจากที่สูตรหารร้อยไม่ขัดรัฐธรรมนูญคือก้าวไกลหลายคนก็จับตาก้าวไกลเหมือนกันว่าจะปรับกลยุทธ์หรือว่าจะมีกลยุทธ์ในการต่อสู้กับสูตรนี้อย่างไรนะครับวันนี้ก้าวไกลเขาก็ออกมาพูดเหมือนกันในเรื่องนี้ก้าวไกลเนี่ยคุณธีรชัยพันธุมาศนะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคก็ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยพร้อมตั้งแต่แรก แล้วก็พร้อมมาตลอด เพราะเราเข้าใจว่าการเติบโตเป็นพรรคการเมืองหลักได้เนี่ยมันต้องมีสสเขตเป็นหลักนะครับในการเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยอดีตพรรคอนาคตใหม่ชนะสสตอนนั้นสามสิบเขต แล้วก็มีผู้สมัครสสเขตได้ที่สองแล้วก็ที่สามซึ่งคะแนนเกิน สองหมื่น คะแนนเนี่ยกว่าแปดสิบเขต โดยเฉพาะเขตเมืองเนี่ยเรามีคะแนนค่อนข้างดีหลังจากทำงานการเมืองมาสามปีแล้วด้วยเนี่ยได้พิสูจน์แล้วว่า เราทำการเมืองอย่างชัดเจน นะนอกจากนี้เรายังทำพื้นที่ต่อเนื่องมาสองปีจึงคิดว่าพอมาถึงสนามเลือกตั้งรอบนี้แล้วนะฮะ จึงมีพัฒนาการการลงพื้นที่มากขึ้นและคิดว่ามีโอกาสชนะสสเขตมากกว่าเดิม นี่คือเป้านี่คือเป้าที่คุณธีรชัยบอกว่าคิดว่ามีโอกาสชนะสสเขตมากกว่าเดิมจากปัจจัยที่ว่ามานี้นะฮะ โดยคุณธีรชัยบอกว่าเป้าหมายการเลือกตั้งครั้งหน้าพรรคก้าวไกลคาดว่าจะชนะเลือกตั้งระดับเขตในเขตเดิมสามสิบเขตคือสามสิบเขตเดิมเอาให้ได้คงที่คิดว่าชนะได้ และเขตที่ได้คะแนนเป็นที่สองและที่สามอีกแปดสิบเขตที่ได้มาตอนอนาคตใหม่นี้นะฮะเราต้องสู้และช่วงชิงให้ได้ ส่วนสสบัญชีรายชื่อนะครับก็อยู่ที่ประชาชนจะให้คะแนนความไว้วางใจ นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณธีรชัยฉายภาพมา ก็นักข่าวก็ถามว่าแล้วไอ้เลือกตั้งสองใบหารร้อยเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อการเมืองพรรคใดล่ะ เออคุณธีรชัยก็บอกว่าสูตรนี้เนี่ยมันทำให้พรรคการเมืองขนาดใหญ่ได้เปรียบซึ่งมีพรรคเดียวในตอนนี้ ซึ่งมีพรรคเดียวในตอนนี้หมายความว่าเมื่อได้สสเขตเต็มที่แล้วยังจะได้สสบัญชีบัญชีรายชื่อแถมด้วย ส่วนพรรคขนาดกลางอย่างพรรคก้าวไกล คุณธีรชัยก็บอกก็สู้ไปตามสภาพ ก็จะสู้ไปตามสภาพหากพี่น้องประชาชนให้ความไว้วางใจก็อาจจะเป็นพรรคขนาดใหญ่ในอนาคตได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายของ ก้าวไกลและก็ความคาดหวังในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าภายใต้โจทย์นะครับบัตรสองใบหารร้อยก้าวไกลก็หวังว่าสามสิบเขตเดิมนะครับที่ได้มา ก็จะคงให้ได้ ส่วนเขตไหนที่ได้คะแนนอันดับสอง อันดับสามอีกประมาณแปดสิบเขตหวังว่าจะชิงกลับมาให้ได้ ส่วนปาร์ตี้ลิสต์ก็แล้วแต่ว่าประชาชนจะไว้วางใจขนาดไหน นะฮะแต่ก็ยืนยันสู้ไปตามสภาพที่มีนะครับนี่คือส่วนของก้าวไกลในโจทย์ของหารร้อยบัตรสองใบ นะครับอ่ะนี่ก็คือเรื่องของหารร้อยวันนี้ความเห็นกระแสก็มาประมาณตรงนี้นะครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีโดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ